ไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน ก็เราชื่อนี้นะ เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน
โอเค
ก็เราชื่อนี้นะ
ค่ะ
นะ ก็ต้องกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน และโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน เรามีหมายจับสองหมายนะ อีกอันหนึ่งนะ ก็ข้อหาเดียวกัน
ค่ะ
นะ ตอนนี้เราต้องโดนจับกุม
อันนี้ต้องไปตรงไหนอะ
เราต้องเดี๋ยวฟังสิทธิ์ก่อนนะ สิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ถ้อยคำของเราอาจถูกใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลสองเรียกทนาย เรียกทนายให้ไปร่วมฟังการสอบปากคำที่เชียงใหม่ นะสามสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุม นะสี่ก็คือสิทธิ์ถ้าเราเจ็บป่วย
อะไรนะคะ
ถ้าเราเจ็บป่วยก็เดี๋ยวไปรักษาพยาบาล
โอเค
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งยัง
อันนี้หนูอ่าโทรแจ้งใครได้บ้างนะคะ
ได้
ได้ใช่ไหม
แจ้งญาติ
โอเค
แจ้งให้ญาติคนที่เราไว้ใจทราบ
โอเค So okay, I'm gonna text you later.
Okay. Let me know if you want me to come to the station. I come, okay?
Okay.
It's fine.
Goodbye.
Okay, see you later. Take it easy.
Okay.
You can hold on to my number as well. Oh, you can call her later.
Okay.
She'll have her phone, yeah?
Yes, she'll have her phone.
Okay.
I have my phone.
Okay.
Goodbye.
Alright, see you later.
Okay.
รถจอดไหน
ข้างหน้าเลย
ไป
ตอนนี้เราไปตรงไหนคะพี่
ไปสืบนครบาลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ไม่ใช่ทนายค่ะ
เอาไปฝากเขาออมอีกทีหนึ่ง
ก็คือเหมือนกับว่าหนูรับจำนำของอะไรด้วยพวกนี้ก็ก็มีแบบ
ก็
รับจำนำของ
หนูรับจำนำเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ได้ดอกสูงทีนี้ก็เลยแบบโอเคใครจะมาลงด้วยเหมือนกับหุ้นกัน
อ่าเข้าใจ
ออมแล้วก็กำไรที่ได้ก็หารกัน
หารกัน
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วเราไม่ได้พยายามผู้เสียหายเลยหรือ
คุยกับผู้
ก่อนหน้านี้คุยบ้างแล้วอะคุยบ้างแล้วแต่คือเขาก็จะแบบ
เออคุยบางแล้วเออก็ค่อยๆคุยไป
ต้องตรงเวลานะต้องอย่างนี้เท่านั้นนะต้องอย่างนี้เท่านั้นคือ
เออ เออ เออ
เราอธิบายไปแล้วค่ะว่าบางทีแบบอารลุ่มอล่วยกันหน่อยเพราะเราก็หาทาง
เออ